เอาละครับ พันหญ้าไนครับ เช้าๆครับ วันนี้ครับมีส่งพันหญ้าไนครับ ตอนนี้อยู่อำเภอนาว่า จังหวัดนครพนมนะครับ มาขึ้นหญ้าไนนะครับ ไป ไปจังหวัดบึงกาฬนะครับ จำนวนสามตันนะครับ พันหญ้าไนครับ เพื่อจะไปปลูกครับ ให้ปศุสัตว์กินนะครับ ให้วัวให้ควายนะครับ กำลังงามๆนะครับ พันหญ้านะครับ จำนวนสามตันนะครับ วันนี้ เอาไปลงที่นั่น นี่นะครับผม พันหญ้าไนงามๆนะครับ ชุ่มฉ่ำนะครับ ฝนเพิ่งหยุดตกนะครับ เจอกันบึงกาฬนะครับ พันหญ้าไน มาครับดูตัวอย่างครับพอดีตอครับนี่ครับ โอ้ตออย่างใหญ่เลย แบบนี้เนี่ยปลูกกำลังดีเลยนะครับ กิ่งก้านมันครับดูครับ งามครับหญ้าไนครับ พันหญ้าไน ที่จะไปลงให้เขาที่บึงกาฬนะครับ นี่ ใหญ่ๆ ถือว่าโอ้โหเกรด เอ อยู่นะครับนี่ ไปปลูกไม่ต้องพูดถึงนะครับ อายุพอดีปลูกเลยนะครับ กับบรรยากาศฝนตกแบบนี้ แป๊บเดียวขึ้นครับ กับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ นี่แหละ เหมาะครับ เอาไปให้ วัวให้ควายกินนะครับ พันยาไนนะครับ ตอนนี้เขาเปิดขายกันอยู่ที่กิโลละ ห้าบาทนะครับ พิกัดอยู่ที่บ้านเราพัฒนานะครับ อำเภอนาว่าจังหวัดสกลนครนะครับ เผื่อท่านใดสนใจก็ทักแชทมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะได้เอาเบอร์ ของเฮียเจ้าของ พันหญ้าให้นะครับผม นี่นะครับ ชุดนี้เราก็จะเอาไปลงไว้ที่บึงกาฬนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเอาชุดนี้ขึ้นเสร็จแล้วก็ จะต่อด้วยเอาชุดที่หลังรถนี่ขึ้นต่อนะครับ นี่เช้าๆแบบนี้ครับ งานหญ้าครับ ตอนนี้ ทางโน้นกำลังอัดกันนะครับ โอเคนะครับผมไว้เจอกันที่บึงกาฬนะครับ ท่านใดสนใจพันหญ้าก็ติดต่อมาได้นะครับ ขอบคุณครับ อ้าวสวัสดีครับ ตอนนี้เราก็แพ็ค เอาหญ้าขึ้นหลังรถเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็คุม ผ้าคุมอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ แพ็ครัดเชือกรัดอะไรเรียบร้อยนะครับ เตรียมตัวที่จะออกเดินทางแล้วนะครับ สามตันหน่อยๆครับ นี่ครับเดินทางไปบึงกาฬนะครับ คลุมผ้าเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ก็เจอกันบึงกาฬนะครับ ทางบึงกาฬรอได้เลยนะครับ รอรับได้เลยนะครับ ผม นี่พันยา โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขอออกเดินทางก่อนนะครับ ผม เจอกันปลายทางครับ ขอบคุณครับผม มาแล้วครับทุกคนครับ ตอนนี้เราก็เดินทาง มาถึงที่ลงแล้วนะครับ นี่ มาลงกลางทุ่งนาเลยนะครับ บรรยากาศทุ่งนา มาถึงบึงกาฬแล้วนะครับ ทีนี้มาลงทุ่งนานะครับบรรยากาศ นี่น้องเขากำลังเอาลงอยู่นะครับ กำลังเอาหญ้าลงอยู่ โอ้ทาง ฝนตก เข้าบ่ได้เลย นี่นะครับ หญ้าสวยๆ นะครับตอนแรกว่าจะเข้าไปข้างในนู่นนะครับ เข้าไปไม่ได้เลยครับมันลื่นฝนตกครับ นู่นตรงที่รถไถจอดนู่นครับ ดีนะครับที่มีรถไถ งานนี้ถ้าไม่มีรถไถแล้วแย่เลยครับ เอาเข้าไปได้ไม่ถึงครึ่งทางครับรถติดครับมันจะตกอยู่ข้าง ข้างนาครับ ฝนมันตกเลยเข้าไม่ได้ครับเข้าได้แค่นี้ครับเอารถไถดันออกมากัน ดีนะรถไม่ร่วง ไกลอยู่นะครับกว่าจะถึงที่ลง สุดท้ายก็ต้องเอามาลงอยู่ตรงหน้าเถียงนานี่นะครับ น้องเขากำลังเอาลงกันอยู่นะครับ เดี๋ยวรอน้องเขาเอายาลงเสร็จแล้วก็พร้อมกลับบ้านแล้วนะครับ นี่นะครับ ถือว่าวันนี้เราก็ ทำงานมาถึงทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับ ถึงที่เรียบร้อยแล้วนะครับ บรรยากาศทุ่งนาเขียดกำลังร้องเลย อันนี้นะครับ ขอบคุณนะครับที่ที่ได้ใช้บริการนะครับ ท่านใดอยากใช้เรียกใช้บริการหรือว่าอยากจะขนย้ายบริษัทหรือสิ่งของ ของเครื่องใช้ที่จะย้าย ติดต่อทางเราได้นะครับผม ติดต่อในช่องทางนี้ก็ได้ครับทาง ทาง Facebook ก็ได้นะครับ หรือทางเพจ หรือจะติดต่อทางเบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เจ็ด หก ศูนย์ หนึ่ง สาม สาม นะครับ ชื่อวิรวุฒินะครับ ติดต่อได้นะครับ ยินดีให้ใช้บริการนะครับผม ถือว่าทริปนี้ทำงานเรียบร้อยครับ ปลอดภัย ถึงที่หมายปลอดภัยนะครับ ขอบคุณครับผม